รัสเซียสอย F สิบหก ยูเครนร่วงถล่มฐานทัพซูมี ดับเจ็บเกือบร้อย วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ปรากฏว่ารัสเซียจัดขีปนาวุธอิสกันเดอร์อีกแล้ว โจมตีตำแหน่งทหารของยูเครนในภูมิภาคซูมี คือจัดหนักไปที่เมืองซูมีซึ่งอยู่ตอนกลางถือเป็นเมืองหลักของภูมิภาคซูมีนะคะ หลังสิ้นคำประกาศของกระทรวงกลาโหมรัสเซียที่ว่ารัสเซียจะเดินหน้ายึดภูมิภาคซูมีเป็นพื้นที่กันชน เริ่มเลยค่ะ เริ่มเดือดด้วยมีรายงานเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา นักบินพาฟโล อิวานอฟ อายุ ยี่สิบหก ปี เพิ่งจบหลักสูตรไปฝึกในยุโรปไม่นานนะคะ เสียชีวิตระหว่างออกบินเครื่องบินรบ F สิบหก เหนือน่านฟ้าซูมี เป็นภารกิจสู้รบกองทัพยูเครนนะคะ ออกมาระบุแถลงการว่าเขาเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ เสียชีวิตในการปกป้องแผ่นดินเกิดจากผู้รุกรานนั่นก็คือยืนยันว่าโดนสอยร่วงจริง นักบินเสียชีวิตจริง ที่สำคัญหน่วยกองกำลังผสมนานาชาติยูเครนออกมาแถลงเช่นกัน ยอมรับว่าบินรบ F สิบหก เอ เอ็ม ถูกขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เอส สี่ร้อย ของรัสเซีย สอยตกเหนือน่านฟ้ายูเครน คือเหนือน่านฟ้าซูมีนั่นแหละค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นล็อตที่เนเธอร์แลนด์เพิ่งส่งมานะคะ ตอนส่งมานี่ฮือฮากันใหญ่ บี บี ซี ก็รายงานเช่นกัน ด้านท็อปวอลรายงานอีกว่าที่จริงมีสามลำคือ F สิบหก สามลำบินขึ้นเหนือฟ้าซูมี มุ่งหน้าสู่ชายแดนรัสเซียนั่นแหละ เลยโดนโจมตี แต่หนีได้สองลำ อีกลำไม่รอด ก็คือลำนี้ของนักบินเอวานอฟนี่ค่ะด้านการโจมตีซูมีก็เกิดไล่เลี่ยกัน เช้าวันที่ สิบสาม เมษายน ตามเวลาท้องถิ่น ก็คือวันอาทิตย์เราสงกรานต์เราสงครามน้ำ แต่เขาสงครามเลือดนะคะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตที่ซูมีในการโจมตีครั้งล่าสุดของรัสเซียนั้นเสียชีวิต ยี่สิบ ราย แล้วก็บาดเจ็บ แปดสิบสี่ คนรายงานตัวเลขนี้คืออาเตมโกสบา เขาเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองซูมีค่ะ นั่นก็ค่อนข้างยืนยันได้ว่าข้อมูลนี้จริง ทางด้านสสยูเครน มาริอานา เบซุกเลยา เขาเป็นรองประธานสภาเวอร์คอฟนาราดานะคะ เวอร์คอฟนาราดา ก็คือสภาผู้แทนราษฎรยูเครนนั่นแหละ ของรัสเซียจะเรียกสภาดูมา ถ้าเป็นอเมริกาก็จะเรียกสภาผู้แทนนั่นแหละ เพราะสภาผู้แทนกับวุฒิสภาจะรวมเรียกว่าคองเกรส สภาคองเกรส กล่าวนะคะ คนนี้รองประธานสภา นารดาเขาบอกว่าการโจมตีที่ซูมีครั้งนี้เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มกำลังทหารเข้าร่วมอบรมและกำลังจัดพิธีมอบรางวัลเขาเลยเรียกร้องให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนคือซีสกีนะคะให้เลิกหยุดได้แล้วการเอาทหารมารวมพลมาเฉลิมฉลองหรือมาอาทำอะไรก็ตามและไปทำในเขตชุมชนพลเรือนทำให้ชาวบ้านโดนลูกหลงไปด้วยเบซุสกลยายังบอกย้ำนะคะว่าขอวิงวอนเลยต่อซีสกีผบทบของกองกำลังประเทศบอกว่าเลิกสักทีระดมกำลังทหารเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลอะไรหนักโดยเฉพาะในสถานที่พลเรือนเพราะรัสเซียมีข้อมูลเกี่ยวกับการชุมนุมแบบนี้ทั้งหมดอยู่แล้วที่จริงมันเป็นการแค่จัดพิธีจริงหรือถึงมากันเป็นร้อยๆในสถานการณ์สู้รบไม่ใช่ค่ะนายกเทศมนตรีเมืองโคนทอฟออกมาเรียกร้องให้หัวหน้าฝ่ายบริหารภูมิภาคซูมีรวมทั้งผู้บัญชาการทหารภูมิภาคให้ลาออกเลยเพื่อแสดงความรับผิดชอบในการจัดชุมนุมทหารยูเครนและให้คุกเข่าขอโทษประชาชนด้วยถือว่ามีส่วนร่วมทำให้ชาวยูเครนต้องเสียชีวิตจำนวนมากและแน่นอนค่ะเซเลนสกี้ก็ออกมาบริพาทประนามรัสเซียอยู่แล้วเรียกร้องให้ทางตะวันตกออกมาตอบโต้รัสเซียอย่างจริงจังในเวลาเดียวกันสภาพยุโรปก็ประกาศนะคะยืนยันให้ความช่วยเหลือทางการเงินและอาวุธนอกจากการช่วยทางทหารด้วยเขาประกาศเมื่อวานนี้เองว่าจะให้ สองพันหนึ่งร้อย ล้านยูโรที่จริงมันไม่ใช่แค่การชุมนุมฉลองครบรอบอะไรนะคะเขาบอกงานฉลองครบรอบการก่อตั้งเจ็ดปีกองพลหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ก็คือกองพลของนีโอจุดๆๆเป็นกองพลหัวรุนแรงที่สุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ก็คือกลุ่มใหญ่ของอาซอฟหรือคราเคนทุกวันนี้นั่นแหละแต่จริงๆแล้วมันเป็นการรวมพลแค่ฉลองหรือรับรางวัลหรือมันไม่ใช่เพราะเซเลนสกี้นั่นแหละค่ะเป็นคนปูดเองว่าจะบุกหรือตัวผู้บัญชาการก็พูดว่าจะเตรียมบุกครั้งใหม่ที่รัสเซียจะไปไหนถ้าชายแดนก็ไม่พ้นที่เบลโกรดหรือเคิร์สดังนั้นการรวมพลครั้งนี้ก็เป็นการรวมกองกำลังผสมของนาโต้กับเคียฟจะไปบุกรัสเซียรอบใหม่ต่างหากงานนี้ดับมากกว่า ยี่สิบ มีทหารต่างชาติด้วยเรียกว่าพิกัดทหารนาโต้จะโดนหนักละนับแต่นี้ใกล้ๆกันนี้รัสเซียก็เพิ่งงัด เอฟ เอ บี สามพัน นะคะจัดหนักคลังอาวุธฐานทัพนาโต้ในเคียฟไปหมาดๆเรียกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคือสัปดาห์แห่งการถล่มหนักตามคำสั่งผบ.สูงสุดรัสเซียก็คือปูตินที่ออกมาสั่งการชัดเจนว่าจะต้องกำจัดศัตรูให้สิ้นซากสื่อตะวันตกก็ใช้คำว่ารัสเซียประกาศทำลายกองทัพยูเครนก็แน่นอนกองทัพไหนที่เข้ามาต่อสู้ในสนามรบเขาถือเป็นปรปักษ์ตอนนี้คำสั่งเด็ดขาดให้กำจัดให้สิ้นซากชัดชัดมากค่ะว่ายูเครนคุยไม่รู้เรื่องไม่อยากคุยนาโต อี ยู เคลื่อนไหวหนักทางทหาร ส่งอาวุธรัวๆให้กับเคียฟไอ้บิน F-16 เนี่ยมาเป็นล็อตนะคะแล้วก็มีการเอาขึ้นบินแสดงว่าเตรียมถล่มใหญ่บางอย่างแบบนี้จะคุยกันรู้เรื่องเหรอคุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้วรัสเซียก็เตรียมการรอบด้านในขณะที่สหภาพยุโรปให้เงินเพิ่มและเตรียมยึดทรัพย์รัสเซียเอามาเปย์ยูเครนนับแต่นี้ยูเครนจะยับเยินหนักกว่าเดิมนะคะยุโรปสหรัฐแบ่งพื้นที่ผลประโยชน์กันใกล้จะลงตัวแล้วล่ะรัสเซียก็จะยึดพื้นที่กันชนไปหน้าเพิ่มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะแน่ใจว่าตะวันตกจะเต็มใจยุติความขัดแย้งที่มีมายาวนานจริงหรือไม่ปูตินเคยพูดชัดนะคะหากตะวันตกรบรัสเซียโลกจะเจอกับความหายนะ